สวัสดีครับ ADS151 จ็อบ 2 รหัส 5206126 นายเดชนะสังแก้วครับ เฮ้ยไม่ช้อนนี่ขึ้นมาเลยครับ อย่าช้อนดีครับ สูงเลยครับ จากที่ได้ดูโฆษณานะครับ ความน่าสนใจ ของโฆษณา อยู่ที่การใช้ ตัวการ์ตูนเป็น แบบการนำเนื้อเรื่อง ไกลไป การนำเสนอที่เป็น การ์ตูนเนี่ย มันทำให้ดูแล้วแบบรู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่มากเกินไปครับมัน ทำให้ดูว่า มันซอฟต์ลงครับมัน สำหรับ การ์ตูนนะครับ เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์นะครับ และ การป้องกันจาก โรคติดต่อครับ โดยการในการ์ตูนเนี่ย ใช้ ถุงยางอนามัยนะครับเป็น สิ่งป้องกัน ในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ทำให้ ลดการติดโรคเอดส์นะครับ แล้วก็ การ์ตูนเนี่ยก็เป็นแบบว่า ทำให้ แบบ ทุกคนแบบสามารถดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่แบบไม่มากเกินไปนะครับ
จ้าง10 บาทไอ้สัส
สำหรับเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับ
เดินซะยาวเลย
ทุกคนเนี่ยสามารถดูได้จนจบนะครับ แล้วก็ อีกอย่างครับ อีกอย่างหนึ่งครับเป็น เรื่องของดนตรีครับ เป็นดนตรีที่ใช้ทางโฆษณานี่แบบว่า เป็น สนุกสนานนะครับ ใช้ เพลงที่ ทำให้แบบคนดูนี่แบบว่า อยากดูมากขึ้นนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบดึงดูดได้ครับ
เกินงบแล้ว
แล้วก็ ส่วนโฆษณาที่เป็นการ์ตูนลายเส้นนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นโฆษณาที่แบบว่า แหวกแนวออกไปครับเพราะว่าไม่มีการใช้คำพูด เป็นการแสดงโดยใช้ ภาพประกอบอย่างเดียวครับเป็นการแสดงแบบง่ายๆครับ เป็นการแสดงแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายครับ เป็นการนำเสนอแบบตรงไปตรงมาครับ ทำให้แบบ ไม่เกิดความเข้าใจยากเกินไปครับดูแล้วแบบว่าเข้าใจทันทีครับว่าการมีเพศสัมพันธ์ถ้าเกิดเราไม่ป้องกันเนี่ย ก็จะติดโรคได้ครับ โรคเอดส์ครับแล้วถ้าคุณเป็นโรคเอดส์นะครับ ผลตามมาก็คือสังคมเนี่ยรังเกียจคุณนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นเนี่ย การรักษา มันก็ยังแบบ ไม่มีครับคุณต้องตายนะครับคุณเป็นเอดส์นะ สังคมรังเกียจ พี่เพื่อนพี่น้องของคุณก็แบบรังเกียจคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ